เอ๊ะ QU เนี่ยมี softkey 1ถึง10เนี่ย เราจะตั้งยังไงกันดีนะ ตั้งไงกันดี ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ หากชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ได้ทาง Sonos Libra YouTube Channel และติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ทาง Facebook Sonos Libra สอบถามหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทาง Line @SonosLibra ครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เราอยู่กับ AllenHeath QU 32 นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการว่าเราจะ setup Softkey 1ถึง10 นี้ได้ยังไงครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยครับ Softkey เป็นปุ่มพิเศษนะครับ คือจะเป็นปุ่มอะไรก็ได้ เป็นปุ่ม mute ก็ได้ ปุ่ม tempo ของเอฟเฟกก็ได้นะครับ หรือจะเป็นปุ่ม USB Play ก็ได้นะครับ มาดูวิธีการทำก็คือกดไปที่ Setup นะครับ เลือกไปที่ Control แล้วก็ Softkey นะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ Softkey 1 ค่า default โรงงานจะเป็น mute group นะครับ mute group 1 2 3 4 5 ยังไม่ได้assign นะครับ ยังไม่มีอะไรใส่เข้าไปนะครับ ปกติทั่วไปแล้ว ถ้าเกิดเป็น live sound ก็จะเป็นกด Tempo Effect นะครับ แล้วก็จะตั้งที่ Softkey 10 ให้เป็น Tempo นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมา มี Channel Mute มี Mute Group Mute DCA Group DCA แล้วก็ Tap Tempo LR นะครับ เราก็เลือกแตะขึ้นมาเอฟเฟกไหนที่เป็น delay นะครับ เราต้องการให้เป็นเอฟเฟกไหนก็เลือกไปนะครับ เป็นเอฟเฟก3นะครับ ปุ่มการปุ่ม tap tempo นะครับ ตามจังหวะได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราตั้ง mute group นะครับ mute group 1 channel 1 mute group 1 2 3 4 อันนี้เป็น mute group 2นะครับ ยกตัวอย่างแค่2 mute group นะครับ เรากด softkey 1กลายเป็น mute group 1แล้วครับ1ถึง4 softkey 2 5ถึง8นะครับ ปล่อย1ก็1ถึง4หายไป ปล่อย2ได้ไป สามารถ assign ได้ตามฟังก์ชันที่มีอยู่ในตัว QU เลยครับ เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับการ setup softkey และวิธีการใช้งาน softkey นะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ มีข้อแนะนำหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับ QU คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ